วันนี้มาทำขนมกล้วยไข่หน้ากะทิกันค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้อร่อยจนงงเลยค่ะ ขนาดเราทำขนมกล้วยเนี่ยมาหลายรอบหลายแบบมามากแล้วค่ะ แต่ว่าขนมกล้วยไข่นี่คือแบบโอ้โห สูตรนี้คือแบบประทับใจมากเลย แล้วก็นำเสนอเลยค่ะ ทั้งทำง่ายแล้วก็ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ วัตถุดิบก็น้อย แล้วได้กล้วยไข่แบบไม่รู้ชนิดเนี้ยเขาเรียกว่าพันธุ์อะไร คือมันเหนียวหนึบหนับแล้วก็แบบหอมแบบมีกลิ่นหอมแบบหอมมากหอมผิดปกติเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ได้เน่านะ เพราะว่าปอกไปข้างในคือแบบงอมมาก แล้วก็หวานเจี๊ยบเลยค่ะ จริงๆกล้วยไข่อะมีน้ำตาลสูงอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบทานหวานก็ใส่น้ำตาลแค่นิดเดียวพอนะคะ ไส้ก็คือแบบเหลืองจ้าเลยอะค่ะเพื่อนๆ แล้วกลิ่นนี่คือแบบโอ้โหยอมเลยค่ะ รสชาติแล้วก็เนื้อสัมผัสคือแบบทั้งอร่อยทั้งแบบเสียดายมากเลยอะ ได้มาหวีเนี้ย สามสิบบาทถูกด้วยค่ะ คนทำขนมเวลาที่เขาได้วัตถุดิบดีๆแบบเนี้ย แล้วก็อร่อยแบบถูกใจแบบเนี้ย มันคือ the best มากเลยเนาะ มีใครเป็นเหมือนกันบ้างคะ ความรู้สึกแบบเนี้ย คือแบบทำไมซื้อมาน้อยจัง ทำไมเราไม่ซื้อมาเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สูตรนี้เราใช้กล้วยไข่สุกงอมเลยนะ สิบสาม ลูก น้ำตาล หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ความหวานปรับตามความชอบของเพื่อนได้เลยค่ะ แล้วก็เติมเกลือป่นลงไปครึ่งช้อนชา แป้งข้าวเจ้า สาม ช้อนโต๊ะ แป้งมัน สอง ช้อนโต๊ะ แป้งเท้าเยม่อม หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หัวกะทิ สาม ช้อนโต๊ะ ถ้าไม่ใส่หัวกะทิก็ใส่เป็นน้ำเปล่าธรรมดาทั่วไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากะทิง่ายก็แนะนำให้ใส่หัวกะทิค่ะ เพราะว่าจะมีความมันแล้วก็หอมอร่อย แต่ต้องใช้กล้วยไข่ที่สุกงอม ผิวเปลือกของเขาเนี่ยตกกระเป็นสีดำหน่อยๆ แต่ไม่เน่านะ วันนี้เราใช้ถ้วยตะไลพีพีสำหรับนึ่งได้ค่ะ แต่ว่าจะใช้เป็นถ้วยกระเบื้องก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆมีแล้วก็ทำทานเองไม่ได้ทำไปจำหน่ายหรือว่าไปแบ่งปันก็ไม่ต้องใช้เป็นถ้วยพีพีแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตักหยอดลงไปไม่ต้องเต็มมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะหยอดหน้ากะทิด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ปาดปาดเกลี่ยๆให้หน้าเขาเรียบนิดนึง แต่ว่าขนมกล้วยเนี่ยเขาจะไม่เรียบเนียนอยู่แล้วนะ เพราะว่าขนมกล้วยของเราไม่ได้ละเอียด เพราะเราไม่ได้นำไปปั่น จากนั้นเราก็ใช้ถ้วยแบบนี้ค่ะ เอามาไว้ตรงกลาง เพื่อที่เราจะมีหลุมเอาไว้หยอดหน้ากะทินะคะ ที่เราจะต้องเอาเอ่อถ้วยมาใส่ตรงกลางแล้วก็ต้องเติมน้ำลงไปด้วย เวลาที่กล้วยเนี่ย เวลาเขานึ่งแล้วสุกเนี่ยเขาจะมีความฟูนะคะ เราก็จะดันถ้วยออกมาด้วย ทีนี้เราก็เลยต้องหยอดน้ำลงไปเพื่อถ่วงน้ำหนักค่ะ หยอดแบบไม่ต้องเต็มถ้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำเดือดเนี่ย แล้วเดี๋ยวเขาจะกระเด็นออกมาแบบใส่เนื้อกล้วยของเรา ก็จะทำให้เนื้อกล้วยของเราเนี่ยแฉะได้ แต่ถ้าขั้นตอนและวิธีนี้ดูยุ่งยากจนเกินไป เพื่อนๆก็ทำเป็นขนมถ้วยธรรมดาได้เลยนะ ใส่กล้วยลงไปครึ่งฝาแล้วก็นึ่งให้สุก แล้วก็หยอดหน้ากะทิลงไป แล้วก็นึ่งให้สุกเหมือนขนมถ้วยเลยค่ะ ก็จะคล้ายๆขนมถ้วยหรือว่าคล้ายๆขนมมันหน้ากะทินั่นเอง ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอาขนมลงไปนึ่ง ยี่สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็พักให้เย็นสนิทเลยค่ะ แล้วค่อยมาแกะถ้วยออก พอขนมของเราเย็นสนิทแล้วก็คว่ำฝาแล้วก็เทน้ำออกได้เลยค่ะ แต่ระวังด้วยอย่าเทโดนเนื้อขนมนะ ถ้าฝาไหนเขาเย็นสนิทเนี่ยเขาจะร่อนเลยค่ะ แล้วก็แกะออกง่าย เนื้อขนมเนี่ยจะไม่ติดก้นถ้วยเลยค่ะ แล้วก็มาทำหน้ากะทิเอาไปหยอดกันนะคะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ ความหวานปรับตามความชอบเพื่อนได้เลยค่ะ หัวกะทิ สองร้อยมิลลิลิตร แป้งข้าวเจ้า หนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่นปลายช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเลยค่ะ แล้วก็นำมาหยอด จะนำไปกวนไฟให้สุกแล้วค่อยนำมาหยอดทีเดียวก็ได้นะ แต่ขั้นตอนนี้เราจะนำไปนึ่งค่ะ สูตรนี้เพื่อนๆจะทำแบบหน้ากะทิที่แบบฉ่ำๆเยิ้มๆเลยเหมือนกันก็ได้นะ หรือว่าจะทำเป็นหน้ากะทิที่แบบหนืดข้นก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนได้เลยค่ะ แต่แบบนี้หัวกะทิเขาแบบฉ่ำๆเยิ้มๆเราว่าอร่อยเลยค่ะแล้วก็ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดจัดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นึ่งประมาณ เจ็ด นาที พอครบเวลา เจ็ด นาทีก็ยกหม้อซึ้งลงมาได้เลยค่ะ พักให้เย็นสนิทเลย แล้วก็เอามาแต่งหน้ากะทิค่ะ เพราะว่าที่ต้องพักให้เย็นสนิทหน้ากะทิเขาก็จะได้เซ็ตตัวนิดนึงค่ะ ก็ใส่กล้วยไข่ลงไปแต่งหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็แต่งด้วยใบเตยอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเพิ่มหน้าตาให้ดูสวยงามน่ารับประทานค่ะ แล้วก็เพิ่มมูลค่าได้ด้วยกล้วยเนี่ยเวลาที่เขาโดนความร้อนสีเขาก็จะสวยนะคะ แต่เวลาที่เขาเย็นและเซ็ตตัว สีเขาก็จะออกคล้ำแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะนำไปจำหน่าย ก็แนะนำให้หยอดน้ำมะนาวลงไปสักประมาณ หนึ่งฝาก็พอค่ะ แต่ถ้าทำในปริมาณที่มากกว่านี้เพื่อนๆต้องกะน้ำมะนาวเอาค่ะ เห็นฝานี้แล้วน่าเอ็นดูน้องกล้วยมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ก็จะลองชิมเขาค่ะ สูตรขนมกล้วยไข่หน้ากะทิแนะนำเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้อร่อยใช้เป็นกล้วยไข่แบบสุกงอม รสชาติเขาก็จะมีความหวานอร่อย แล้วกลิ่นเขาก็จะหอม เพื่อนๆลองไปทำสูตรนี้ชิมดูนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ